ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Jump Force Mugen อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำรายการเล่นตัวพระเอก อี พี ที่สามที่มีชื่อว่าเดกุนะครับ คือมาจากเรื่อง My Hero Academia หรือเรียกชื่ออีกหนึ่งว่ามิโดริยะก็ได้นะครับ แต่ก่อนที่จะมาดูครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็มีคนขอเข้ามาอยากให้เล่นเดกุนะครับ ผมก็จัดไปเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องมารู้กับกับ skill ในเข้าโหมด training นะครับ ก็เข้าไปกันเลย ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเดกุปะทะกับอะไรดีนะ คือไม่รู้ว่าเดกุจะมีตัวละครตัวอื่นอีกไหม เออ ประมาณนั้น เฮ้ย เราต้องเล่นเดกุแล้วล่ะครับ คือมีคนขอมาค่อนข้างพากับพากับอะไรดี คัดจังแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าผมจำไม่ได้เพราะว่าผมเคยดู My Hero ภาคหนึ่งมายันถึงภาคสี่นะครับ แล้วก็ดูบูบี้สองเรื่องด้วย ก็ภาคห้าผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับ ผมก็อยากจะย้อนไปดูนะครับ ก็ยังไงดี คืออยากจะดูเหมือนกันอะแต่มันไม่มีอะไรฉากสู้อะคือดูฉากที่ต่อสู้ร่างใช้พลังไอ้พระเอกที่ใช้พลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือผมก็ดูมาตั้งสองตอนแล้วครับ คือตอนเป็นภาคดบวีกับตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ เพราะว่าผมเคยดูมาแล้วครับ ก็ท่านชมก็ผมจะให้เดกุปะทะกับคัดจังนะ เออ อันนี้ชื่อตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะ ตัวที่ใช้อัตลักษณ์ธาตุน้ำกับธาตุไฟนะ เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจำได้แค่คัดจังกับมิโดริยะ เออ ประมาณนั้น ผมก็จะมารู้กับ skill ของ ของเดกุกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ไม่ทำการเสียเวลาละ เราก็จะเล่นโหมดการที่นี่ดีกว่า โอเคนะครับ เราจะมาลองทดสอบการเล่นของเดกุนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เริ่มแรกคือตีโจมตีด้วยสี่เหลี่ยมครับ ธรรมดา แล้วก็โจมตีสี่เหลี่ยมด้วยข้างล่างข้างล่างก็ซื้อแมสเลย ข้างบน โอ้โห โหดเกิน ต่อไปก็สี่เหลี่ยมครับ เฮ้ย สี่เหลี่ยมมันยิงได้เหรอวะ โอ้โห มันยิงระยะไกลได้ด้วยนะ มันยิงระยะไกลเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ โอ้ย ยิง ยิงเข้านี้วะ ต่อไปโจมตีด้วยข้างล่างกันนะครับ ปล่อยซื้อแมสในการต่อยตีนะครับ ต่อไปโจมตีด้วยข้างบนนะครับ โอ้โห โดนเฉยเลยต่อไปโจมตีด้วยข้างหน้าครับ ไม่ใช่ดิ ต่อไปด้วยอันติของธรรมดานะครับ ต่อไปโจมตีด้วยอันติข้างล่าง ต่อไปโจมตีด้วยข้างบน โอ้โห ปล่อยล่างคล้ายๆกับหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ข้างล่างผมยังไม่เห็นเลย โอ้ปวดหมดหนึ่งร้อยละเดกุ เกิน โอ้โห ถ้าต่อยทีเดียวตายนี่โหดมากเลยถ้าถ้าผมใช้อันตีข้างล่างนะ มาลองดูกัน อันตีข้างล่างที่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่ไปกดอันตีทำไมวะ ต้องกดข้างล่าง นี่ใช้อันตีล่างร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อย โอ้ยถ้าใช้อันอันตีนี่มัน ลดเลือดกี่หลอดนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ต่อยทีเดียวตายด้วยเลย โอ้โห แสดงว่าอันตีนี่มันมีประโยชน์ค่อนข้างมาก ต่อไปเราจะมาเล่นโหมดเอาชีวิต โอเคดิ ไม่ใช่โหมดเอาชีวิตรอดนะ เป็นโหมดปะทะกันนะครับ โดยการที่ผมจะมาเล่น single play ก็พากับคอมพิวเตอร์ โดยการที่ เดกุปะทะกับ เออพูดเดกุง่ายๆอ่ะ คือขี้เกียจพูดมิโดริยะนะ มันชื่อมันยาวมากเลย แค่สามพยางค์เอง โอเค ต่อไปก็น่าจะ ปะทะกับ เออ เดกุปะทะกับคัดจังนะ เออ จำชื่อง่ายๆ จริงๆมันชื่ออีกอย่างหนึ่งนะ แต่พูดว่าคัดจังอะเออ ผมดูแค่ซับไทยนะ ภาคไทยผมไม่เคยดูนะ คือไม่เคยดูสัก เคยดูภาคไทยแค่ The Movie อ่ะ เออ ประมาณนั้น The Movie เออ ภาคที่สองนะ เออ ประมาณนั้น ต่อไปเราก็มาพากกันเลยนะครับ เดกูพากับคัดจังนะครับ ตัวที่ผม จะสู้ได้หรือได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเค ปะทะ ผมจะใช้ไคขั้นก่อนแล้วกัน เพราะว่ามีประโยชน์ ต่อไปเราก็เลือกสถานที่นะครับ ก็สถานที่ก็น่าจะ เอาเป็นตอนกลางคืนแล้วกันนะ นะฮะอยู่ในป่า ผมเตรียมตัวแล้วครับ พร้อม พร้อมกดตัว อืออืออือเปิด เปิดกระสุนสแมัชธาตุลม เปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ย เอ้ย ชิบหายแล้ว ปล่อยระเบิดแล้วไอ้เหี้ยคัดจัง อีอีอืมเฮ้ย เออ เปิด ไม่ใช่ ไม่ใช่ เปิดอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ละต่อยแม่งเลย หลบได้ หลบได้ครับ ต่อยดิ เปิดอติข้างล่าง เอ้ย ป้องกัน ป้องกัน เปิดอติ เฮ้ย กดติ กดติ ชิบหายละ โอ๊ย เกลียดโดนระเบิด หลบก่อน ซึมแอชื่อ เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยชิบหายละอืออีอีน่าหีเอ้ย มึงคึกหรอมึงต่อยแม่งคัดจังอีน่าหี ชนะเฉยเลยครับ หัวอาปากเฉยไอ้เหี้ยเกิน เอาต่อไปครับเราจะต้อง กดด้วยอันติเออไม่ใช่ ผมไม่กดอันติอ่ะผมไม่กดข้างล่างโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอือผมตายแน่ตายแน่ไอชิปมองเฮงละ โอ้โหดูเลือดผมดูเลือดผมเลือดผมแล้วตอนนี้ไม่เป็นไรเรียกไททันเกาะ ไอชิปหายกูไม่ทันได้กดเลยอีโอ๊ยไททันเกาะไม่มีประโยชน์ไอหูไอชิปหายละ โอ๊ย ไอเหี้ย เฮ้ยลบนี่ต่อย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 สิไอชิบหายละกดติต้องใช้ละโอ๊ย ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างล่างไม่ใช่ไม่ใช่อันติ อี หลบมันหลบมานี่เนี่ยมึงทำกูละไอสัตว์ ไอ้เหี้ย ต่อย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 แม่งเลยไม่ต้องใช้อันตีแล้วไอ้เหี้ยเสียอันตีค่อนข้าง เรียกให้ท่านเกาะลบลบ เออเรียกให้ท่านเกาะมาหัวดี เกือบสีมองเพ่งแล้วครับไอ้น้อง สุดยอดเลย ต่อไปครับ <laughs> จบ จบเรียบร้อยครับไอ้น้อง โอเคครับเดี๋ยวเราก็ ออกจากเกมแล้วก็มาหากับหน้าสื่อต่อนะครับ single play แล้วก็มาหากับหน้าสื่อต่อนะครับ ในการที่ผมจะเล่นเดกุครั้งที่สองครับในการปะทะกับนัตสึความเป็นจริงแล้วเดกุกับนัตสึใครจะใครจะชนะผมไม่รู้เหมือนกันนะคือความเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะค่อนข้างเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นนัตสึนั่นเองนะนัตสึมันเป็นใช้พลังไฟแล้วก็ดราก้อนฟรอสประมาณนั้นเออประมาณนั้นนะใช้ร่างมังกรใช้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ช่างแม่งเถอะเออเรามาเล่นเลยกันเลยนะครับปะทะกับนัตสึ อยู่ราว อยู่ราวไปทางไหน มาปะทะกับนัตสึไม่ต้องกลัวนะครับ เอ้ย เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยเปล่อยกระสุนลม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 อีกครั้งหนึ่งนะไอ้น้อง กดข้างล่าง โอ้ย โอ้ซึมา เออเรียกใครทันเกาะมาก็ต่อยดีครับรออะไรเฮีย ต่อไปนะครับ เราก็จะ อืม เปิดพลังหมดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือดเหลือครึ่ง ตายแน่ เรียกไททันเกาะมาก็จบแล้ว ผมบอกไว้เลยว่าผมโหดที่สุดในสามโลกในการเล่นเดกุนะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ ต่อไปแล้วก็ ไม่ต้องบากับนินคันจิโร่เพราะว่ามันรอก็เสียเวลา โอเคนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันสั้นๆนิดเดียวนะ ถ้าคลิปอาจจะยาวหน่อยก็ขออภัยเช่นด้วยนะ คือผมไม่อยากถ่ายคลิปยาวนะ มันดูน่าเบื่อเกินไปนะ ก็เป็นไงกันบ้างคลิปนี้ก็แค่ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วย ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ